สวัสดีครับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาลบ เกม Minecraft เพื่อที่จะไปโหลดโลบอก เดี๋ยวผมลบแป๊บ นี่ฮะลบแล้วนะฮะ ก็ ดาวน์โหลดก่อน อืม
Red. Red.
เนี่ย
Red.
เดี๋ยวผมพี่เอาไว้ดีกว่าผมไม่รู้จัก โอเคไหมโลบอก นี่เหรอ แบตหมด
แบตหมด Hurry, hurry. Hurry, hurry.
นานนิดหนึ่งนะครับ ผมก็นั่งกินฝรั่งไป เสียงดังนิดหนึ่งนะครับที่บ้าน อือ นะโหลดแล้ว บ๊ายบายครับ